แล้วทีนี้ก็มาดูความแตกต่างระหว่างข้าวสองพันนะคะ
สองชนิดนะครับ เขาเรียกข้าวกล้องเหมือนกัน
ครับข้าวกล้องเหมือนกัน
ครับผมแล้วทำยังไงคราวนี้ทำยังไงให้มันกลายเป็นข้าวขัด
ครับก็คือต้องเอาไปเข้าเครื่องขัดสีนะครับ
ขัด
ครับอันนี้ถ้าขัดมันจะเป็นสีอะไรครับ
ข้าวขัด
ก็ตัว
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
นี่
สีดำนะครับถ้าขัดมันก็จะออกสีออกม่วง
นี่
อ๋อเป็นอย่างนี้
นี่ม่วงอ่อน
ๆ
นี่คือข้าวขัดใช่ไหมครับ
เป็นข้าวขัดเหมือนกัน
ๆนี่
อ๋อในท้องตลาดบางผมนึกว่าข้าวกล้องนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
ครับแต่ข้าวกล้อง
ไม่ใช่
เขาเรียกข้าวขัดแล้ว
เนี่ยต้องมีจมูกมีลำอยู่ครบ
อ๋อมันต้องเป็นเมล็ดที่ค่อนข้างสมบูรณ์ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับทุกพันถ้ากระเทาะเปลือกออกก็เรียกข้าวกล้องหมด
อ๋อก็เป็น
อ๋อ
อ๋อเออ
แต่ก็วัดกันที่สารอาหารที่อะไรว่าของใครเยอะกว่ากันอะไร
โอเคงั้นเราไปขัดข้าว
ให้กลายเป็นข้าวขัด
ใช่
ครับ
ไป
เราเอาข้าวกล้องใส่ลงไปแล้ว
ครับ
เราจะทำข้าวขัดโอเค
ครับอันนี้เป็นเครื่องขัดขนาดเล็ก
แล้วก็เปิดกึ้ง
เปิดแล้วก็กดสตาร์ท
ไปเลยครับ
กดสตาร์ท
ที่ออกมานี่คืออะไรครับ
คือรำข้าวครับ
รำข้าว
ให้หมูกิน
ให้หมูกิน
ใช่ พี่นัทไม่รู้ว่าพี่นัทรอเวลานี้มานานแล้วพี่นัทลองชิมปะล่ะลองชิมข้าวเอ้ย
ลองชิมนะ
เออนี่ไงนี่ไง
นี่ข้าวขัดที่เรียกว่าข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่
ใช่ครับข้าวขัดของข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ
มันก็จะออกเป็นสีม่วงๆอยู่ดีเนาะ
สีม่วงๆอ๋อถ้าเป็นข้าวหอมมะลิก็เป็นสีขาว
เพราะมันเริ่มจากข้าวกล้องที่สีดำสีม่วง ใช่
พวกลงสีเขาก็ชอบขัดให้มันเงาเงานวลๆใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่ามันสวยแต่ว่า <laughs> คุณภาพมัน
ไม่โอเค
คุณค่ามันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
อ่ะลองชิมไหมคะ
อ๋อ นี่ครับกินได้
ไม่รู้
ร้อน
นี่อยากชิมลำมากกว่าเนี้ย
<laughs> อร่อยปะล่ะ
ก็อร่อยดีอร่อยดี
มันรู้สึก
มันหวานหวาน
เฮ้ยจริงเหรอ
รู้สึกว่าได้คุณค่ามากกว่าเดี๋ยวถังนี้ผมขอกลับบ้านนะ
โอเคหลังจากเสร็จอันนี้แล้วไปไหนต่อคะ
ครับก็พอเราได้เมล็ดแล้วเราก็ต้องไปทดสอบคุณภาพทดสอบพวกสารอาหารเบื้องต้น
ว่ามันเหลืออะไรบ้าง
คือก็ต้อง ใช่ทำในห้องปฏิบัติการ
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวจากท้องนามาแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้าวเปลือกค่ะ ซึ่งนำมาผ่านขั้นตอนแรกนั่นคือการกระเทาะเปลือก หลังจากกระเทาะเปลือกแล้วเราก็จะได้ข้าวกล้องค่ะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมายเลยทีเดียว ซึ่งอยู่ในผิวข้าวกล้องและในจมูกข้าว แต่ถ้าเรานำข้าวกล้องไปขัดสีต่ออีกหลาย ๆ ครั้ง เราก็จะสูญเสียสารอาหารตามจำนวนครั้งที่ขัดเลย ซึ่งข้าวขาวหรือข้าวขัดที่สีสวยๆที่ได้ในขั้นตอนสุดท้าย ก็จะเหลือเพียงแป้งและคาร์โบไฮเดรตเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลือสารอาหารดีๆไว้ให้เราได้ทานกันเลยค่ะ
จึงทำให้เรามีคำถาม ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องแลบศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวนะครับเพื่อมาดูว่าข้าวกล้องกับข้าวขัดเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็คุณค่า ของทั้งสองอย่างเนี้ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับเจออะไรครับน้องวิ
เรามาเริ่มเลยนะคะ อันนี้
อืม
ก็คือข้าวกล้องของไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อืม อ่ะโอเคมาถือให้
พี่นาช่วยถือ อันนี้เป็นข้าวขัดแล้วของไรซ์เบอร์รี่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้สีสวยนะเนี่ย
มันแตกต่างกันแค่นี้เองนะพี่นัท
ครับผม
แล้วที่หายไปเพราะ
ก็คือ
ขัดมาแล้วนี่ อันนี้คือ
เขาเรียกว่าผิวข้าวกล้อง
ลำข้าว
รำข้าวแล้วก็จมูกข้าวอยู่ในนี้
เรียกลำข้าว อ๋อ
ส่วนประกอบของลำก็จะอุดมไปด้วยสารอาหาร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กธาตุสังกะสีทองแดงวิตามินบีเบต้าแคโรที
อืม ครับ
โอ้
น
มันเยอะมากเลยนะ
โอ้มันคือวิตามินทั้งหมดที่ร่างกายเราต้องการเลยนะ
ครับ
ทำให้พี่ไม่เข้าใจว่าแล้วเขาจะขัดออกทำไมเนี่ยจริงๆทำไมเราต้องกินเลยนะ
ไม่เอามีแอบแงบขอได้ไหมคะขอลอง
วิลองก่อน
จริงมันเหมือนโกโก้นะ
ไม่ติดฟันนะเนี่ย
แต่มันเหมือนโกโก้จริงนะ
ไม่ รอ
มันหอมมากเลยอ่ะมันหอมขึ้นจมูกมากเลยอ่ะเออทำไมไม่เข้าใจเสียดายนะคุณผู้ชม
อร่อยว่ะ
ครับคือ
ค่ะ
ใช่มันก็มีรสอร่อยของมันนะ
ว่า
ใช
ใช่
่
อืม
คือสารอาหารมากกว่า
ครับ
50% มันเสียไปกับการขัดสีใช่
อยู่ในนี้ สารอาหารกว่า 50% อยู่ในนี้ไม่ใช่อยู่ในข้าว
เอาอย่างนี้ในข้าวขัดที่เราขัดลำออกไปแล้วอ่ะ
ใช่ มันก็เหลือแต่แป้งโอเคมันให้พลังงานโปรตีนนี่อาจจะเหลืออยู่แต่ว่าพวกสารอาหารที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยมันหายไป
มันเหลืออะไรบ้างครับ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่ามันมีสารอาหารอะไรบ้าง
ครับก็คือวันนี้เราจะมีวิธีตรวจสอบสารอาหารในข้าวกล้องนะครับก็
อืม ครับ
ค่ะ
คือวันนี้จะมีธาตุเหล็ก
ค่ะ
คือจะชี้ให้เห็นว่าในข้าวกล้องเนี่ยนะเหล็กมันอยู่ที่ตรงไหนบ้างอยู่ที่จมูกอยู่ที่อะไรซึ่ง
อ๋อ
อ๋อที่ขัดออกมาเป็นลำเนี่ย
ถ้าเราขัดออกไปมันก็จะหายไป
อ๋อโอเคค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ครับ
ไปดูครับ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนของการทดสอบค่ะว่าข้าวแต่ละสายพันธุ์ที่เป็นข้าวกล้องนะคะมีธาตุเหล็กแตกต่างกันมากขนาดไหน
ครับก็คือเราต้องเอาข้าวกล้องเนี่ยแต่ละพันธุ์นะครับก็มีทั้งสีดำสีขาวอะไรเนี่ยครับเพื่อมาแช่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้วยสารที่เรียกว่าคอรอกนะครับเพื่อกัดสีผิวของ
มาแช่
ข้าวกล้องนะครับมันก็จะกลายเป็นข้าวสีขาว
อืม อืม
เพื่อให้
นี่
ปฏิกิริยาทดสอบมันชัดเจนนะครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วต่อไปก็คือ
แช่น้ำ
นำมา
แช่น้ำ
ไว้
แช่
เพื่อให้มันนิ่ม
ข้ามคืน
ครับให้มันนุ่มเพราะว่าเราต้องผ่าครึ่งเมล็ดผ่าผ่านไอ้จมูกข้าวครับ
ครับผม อ๋อ
อ๋
ครับ
เพื่อจะ
นี่ใช่ไหมครับ
อ
ได้ย้อมให้เห็น
นี่กำลังทีมงานกำลังผ่าอยู่นะครับผ่าข้าวไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ
ธาตุเหล็ก ครับ
ว่าเขาต้องผ่าข้าวนะพี่
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
จมูกข้าวก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นปุ่ม
เนี่ยครับ ที่เราเคยรู้มาว่ามีธาตุเหล็กที่ว่าเพราะเวลาเป็นลำมันก็จะขัดออกมาใช่ไหม
ครับ อ๋อเวลาเป็นลำเนี่ยถ้าขัดข้าวกล้องเนี่ยมันจะหลุดออกไปด้วยไอตัว
ใช่ครับจมูกกับ ผิวทั้งหมดเนี่ย
อืม
อ๋อแล้วเราก็ทำไงต่อครับพี่
คือเราผ่าเสร็จใช่ไหมครับเรา
ครับ
อืม
มาแช่ด้วยสารเคมีชื่อโพแทสเซียมเฟอโรไซยาไนด์ครับ
อืม
กับไฮโดรคลอริก
อืม
ครับผม
ก็คือเหมือนมันจะปลดปล่อยไอ้
ค่ะ
ครับ
เหล็กที่จับอยู่ไม่ว่าจับอยู่กับโปรตีนจับอยู่อะไรในเมล็ดเนี่ยปลดปล่อยออกมา
ครับ
แล้วมันก็จะทำให้เห็นเป็นปฏิกิริยาให้เห็นเป็น
อืม ปฏิกิริยา
ครับผม
สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็คือเหล็กออกมามากสีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้ม
อ๋อ ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราจะทดสอบแค่ว่าเนี่ยจมูกข้าวไหนที่มันมีสีน้ำเงินเยอะแสดงว่ามีธาตุเหล็กเยอะ
ครับ ครับคือ
อืม
แล้วก็ตามลำดับ
คาดการเบื้องต้นว่าน่าจะมีธาตุเหล็กในเมล็ดสูง
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เป็นการคัดกรองเบื้องต้น ก็คือหลังจากที่เราค้นพบข้าวที่มีธาตุเหล็กสูงนะครับจากวิธีเมื่อกี้นะครับ
อืม อืม
คือคัดมาแล้ว
ค่ะ
คัดมาแล้วเราก็จะเอาข้าวแต่ละพันธุ์
อือฮึ
มาแช่ด้วยกรดไฮโดรคลอริกนะครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็บดเมล็ดให้ละเอียดหลังจากนั้นเราก็จะดูดสารละลายเนี่ยส่วนใสเนี่ยเอาไปทำปฏิกิริยานะครับเพื่อทดสอบหาพันธุ์ที่มี
อืม ค่ะ
phytic acid ต่ำสูงต่างๆกันนะครับหรือเรา
อืม
อ๋อ
ต้องการข้าวที่มี phytic acid ต่ำ
อืม
ครับผมข้าวที่มีไฟติดต่ำ
เพราะข้าวพวกนี้
มันจะมีสีเป็นยังไงอะคะ
ใช่ เราก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินเข้ม
มันจะบอกว่ามีธาตุเหล็กสูง
ครับไฟติกต่ำเพราะฉะนั้นกินแล้วจะเป็นประโยชน์กับมนุษย์
นะครับธาตุเหล็กต่ำ มากกว่า
ใช่
อ๋อ
และทีนี้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยที่หาธาตุเหล็กในข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเพื่ออะไรคะ
ใช่ครับ ครับน้องวิครับพี่รู้ครับว่าต้องถามใคร
อ่า
เป็นอาจารย์ของพี่ศิริพัฒน์นี่เองนะครับชื่อว่าดร.อภิชาติ
อ่า โอเค
นะครับ เราได้วิเคราะห์หาความหนาแน่นของธาตุเหล็กและการหาปริมาณฟอสฟอรัสในข้าวพันธุ์สีเหล็กและไรซ์เบอร์รี่แล้วแต่เรายังไม่ทราบว่าข้าวพันธุ์ดีที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวค้นหาขึ้นมาได้นั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดได้บ้างเราจึงต้องไปคุยกับดร.อภิชาติวรรณวิจิตรผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวกันเลยครับ
หน้าที่ของศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวทำหน้าที่อะไรบ้างคะอาจารย์
เรามีหน้าที่ในการใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์
ครับ
ข้อมูลเรื่องยีนเรื่องรหัสพันธุกรรม
ครับ ครับ
ค่ะ
มาสร้างพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน
อืม ครับ
ค่ะ
เราเอาพันธุ์ข้าวอันนี้ไป ใช้ ในแปลงเกษตรกรให้มีรายได้มากขึ้นไปใช้กับผู้บริโภคว่าดียังไง
ไปศึกษาต่อ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
หรือเอาไปใช้ในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้เกิดความรู้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
จุด
อืม
อืม
เริ่มต้นเราเนี่ยเมื่อเราร่วมกับ 11 ประเทศช่วยกัน
อืม
อืม
ถอดรหัสจีโนมข้าว
ครับ
อืมค่ะ
เหมือนกับ มนุษย์เรามีการถอดรหัสจีโนมมนุษย์แต่ใน
ค่ะ
อ๋อ
ข้าว
ก็มีเหมือนกัน
ฝรั่งเนี่ยก็มาช่วยกันถอดรหัสจีโนมข้าวเพราะว่าข้าวเป็น
อืม
พืชของโลกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
พันธุ์ข้าวเนี่ย
ครับ
คืออันนี้ก็ต่างกับโครงการเขาเรียกว่าจีโนมมนุษย์
ครับ
เพราะเราสามารถจะปรับปรุงพันธุ์ข้าวได้
ค่ะ
เราสามารถจะ
อ
อ๋อ
ออกืแบบพันธุ์ข้าว
ม
ครับ
ได้ดังนั้นการที่เรารู้ รหัสของยีนทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเข้าใจ
ค่ะ
อืม
ทุกเรื่องราวของมันเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นโปรแกรม ที่บอ
ค่ะ
ครับ
กว่าตั้งแต่เมล็ดงอกนะครับจนถึงไปเป็นเมล็ดที่แห้ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ให้เราเก็บเกี่ยวมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันดำเนินไปได้ยังไง
วิเห็นบอกว่ามีพันธุ์ที่พัฒนาเนี่ยหลากหลายพันธุ์แต่พันธุ์ที่เด่นๆเลยที่แบบชูขึ้นมาคือจุดเด่นเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่พันธุ์คะค่ะ
สองพันธุ์ที่เด่นที่สุดก็คือพันธุ์สินเหล็ก
ค่ะ
สินเหล็ก
กับพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่
นี่ใช่ไหมครับ
ที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ
นี่สินเหล็ก
ในข้าวที่อาจารย์พัฒนามาแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการกี่ด้านคะ
คือแบ่งใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็จะ 3ส่วนก็คือส่วนที่ธาตุอาหารเช่นธาตุเหล็กสังกะสีเซเลเนียมแคลเซียมฟอสฟอรัสเพราะว่า
อืม ครับ
มนุษย์เรา ไม่สามารถจะกินดินแล้วเอาธาตุอาหารมาได้โดยตรงอันนี้ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
ยอมรับตรงนี้ก่อน
ค่ะ
พืชเอามาให้แล้วเราก็กินต่อนะอันนี้ต้องสำคัญสุด
ค่ะ
ถูกครับ
2คือปรับปรุงพันธุ์ข้าวเกี่ยวกับโครงสร้างของแป้งซึ่งเกี่ยวกับ สุขภาพของเราก็คือว่า
ค่ะ
เรามันเป็นแหล่งของพลังงานแต่บางครั้งมากเกินไปก็อาจจะทำให้เราเนี่ย อ้วน
ครับ
อืมเป็นโรคเบาหวาน
อาจจะทำให้เป็นเบาหวานได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเมื่อเราย่อยแป้งเราก็จะได้น้ำตาล
ค่ะ
อืม
ถ้าเราย่อยเร็ว
ครับ
นะครับดูดซึมเร็วก็จะได้น้ำตาลมาก
ครับ
คนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็เกิดจากการบริโภคอาหารแป้ง
อืม
ค่ะ
น้ำตาลน้ำมันเยอะๆเกินไป
เป็นส่วนมากค่ะ